มาดูส่วนของเสียงนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้ก็จะมีไอเทมนะครับสำหรับ สายขี่มอเตอร์ไซค์นะไม่ว่าจะเป็น biker หรือพี่ๆไรเดอร์นะครับ มันก็คือบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะครับ ยี่ห้อนะครับน่าจะเป็น GEARELEC นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ก็ซื้อจากร้านโดยตรงนะครับ เป็นของ Gearelec Mall นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น C ทู นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับ ปกติแล้วผมใช้บลูทูธนะครับของ พารานินะครับ เอ็ม สิบ นะครับ by Sena นะครับ เอาลืมปิดด้วย เปิดตั้งแต่วันไหนไม่รู้ มันเป็นหมวกแบบ Open Face นะครับ แล้วก็จะเป็นไมค์แบบแข็ง นี่นะครับ ที่ใช้อยู่นะ พอเปิดมามันก็เชื่อมมือถือเองนะครับ ถ้ามือถือเปิดบลูทูธนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังของ พารานิกันก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ผมสั่งมาสองชุดนะครับ เพราะว่าต้องการเอามาไว้คุยกับคนซ้อนนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคาที่แบบว่า มีส่วนลดนะครับ ก็ตกตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าซื้อในช่วงปกติก็น่าจะเจ็ดร้อยกว่าบาท เราขอแกะทีละตัวดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงอุปกรณ์ แพ็กเกจก็ ไม่มีกล่องนะครับ หมายถึงกล่องกระดาษนะครับ แต่ว่าจะมี hard case ให้นะครับ นี่นะครับ GEARELEC C ทู นะครับ นี่เปิดออกมาก็ จะมีตัวบลูทูธนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดหูฟังแล้วก็ไมค์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้นยึดใส่กับหมวกแล้วก็ แบบหนีบแล้วก็แบบ ใช้กาว สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ มีพวกตีนตุ๊กแกติดกับช่องหูฟังนะครับ แล้วก็มีตัว หนุน ให้ความหนาของลำโพงมันแนบหูเรานะครับ แล้วก็สายชาร์จ Type A to Type C นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ หมดแล้วนะ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวมาดูชุดหูฟังนะครับ อ๋อ นี่จะเป็นไมค์แข็งนะครับ ไมค์แข็งแบบหมวกเปิดหน้าหมวก Open Face นะครับ ชุดหูฟังแล้วก็จะมี ไมค์อ่อนมาให้ด้วยนะครับ ไมค์อ่อนนี้สามารถติดกับหมวกที่แบบเป็น full face นะครับ หรือหมวกเต็มใบนะครับ แต่ว่าผมจะติดกับหมวกเปิดหน้านะ หมวก open face นะ ก็ถอดแจ็คออกนะครับ แล้วก็เอาแจ็คเสียบเข้าไปแทน แจ็คไมค์แข็ง ก็จะใช้ไมค์แข็งแทนนะครับ ตัวแจ็คเสียบเข้ากับตัวบลูทูธก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ เสียบเข้ากับช่องด้านล่างนะครับ ส่วนช่องด้านข้างนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี เหมือนกัน เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับ กดเปิดแล้วจะเป็นแดงน้ำเงินสลับกันเพื่อค้นหา device นะครับ ค้นหาโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเรามาค้นหาบลูทูธดูนะครับ เจอแล้วนะครับ ซี ทู นะครับ พอ Connect แล้วไฟก็จะดับแดงน้ำเงินกลายเป็นน้ำเงินกระพริบช้านะครับ เดี๋ยวขอเปิดแบบเพลงไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีสี่ปุ่มนะครับทั้งหมด อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดเปิดไฟนะครับ แล้วก็วนๆแล้วก็ปิดนะ จะมีสีส้ม สีเขียว สีขาวนะครับ แล้วก็เป็นโหมด อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ปิด อันนี้ก็จะเป็นลบบวก ผมไม่แน่ใจนะว่าวอลลุ่มทำยังไง เดี๋ยวลองดูกัน กดทีนึงมันกลายเป็นเปลี่ยนเพลงนะครับ กดทีนึงก็กลายเป็นเพลงก่อนหน้า เพลงถัดไป ถ้าวอลลุ่มนี่ผมเดาว่าต้องกดค้างนะ อ่า จริงๆด้วย วอลลุ่มต้องกดค้างนะครับ มาดูส่วนของเสียงนะครับ เดี๋ยวผมถอดไมค์ออกนะ ไมค์จากปกเสื้อนะครับเดี๋ยวผมลองเทสส่วนเสียงซ้ายขวาดูก่อนนะครับ โอเค ลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นสเตอริโอนะครับ ก็ ก็จะมีข้อแนะนำนะครับ บลูทูธควรอยู่ข้างซ้ายของหูตลอดนะครับ เพราะว่าสายสั้นจะเป็นลำโพงส่วนด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สายยาวจะเป็นส่วนของด้านขวา เดี๋ยวมาติดตั้งใส่หมวกกันน็อกดูนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยจากตัวเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดตัวนี้ดูนะว่าที่เขาให้มามันมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แบบบางนะสี่แผ่นนะครับ แล้วก็แบบหนา สองแผ่นนะครับ ดูความหนานะครับ หนาสองบางสี่นะครับ เอาไว้หนุนให้ลำโพงมันแนบหูเรานะครับ แล้วก็จะเป็น ตีนตุ๊กแกสำหรับ ติดไมโครโฟนนะครับ ให้มาสองคู่นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหนีบ กับตัวรับส่งสัญญาณนะครับ เป็นแบบกาวสองหน้านะครับ แล้วก็จะมีแบบหนีบ แข็งมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้แบบหนีบนี่แหละ นี่นะครับก็ดันเข้าไปง่ายๆนะ เดี๋ยวเรามาติดส่วนของลำโพงก่อนนะครับ เดี๋ยวขอปิดตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ถอดออก อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ต้องอยู่ข้างซ้ายตลอดนะครับแล้วก็ หูฟังสายสั้นจะอยู่ข้างซ้าย สายยาวจะอยู่ข้างขวานะครับเพราะว่าเสียงซ้ายขวามันจะได้สมจริงนะครับ เดี๋ยวนวมเรา ถอดออกเลยแล้วกันครับ สำหรับหมวกที่มัน รองรับนะครับการติดบลูทูธก็จะมีเมาส์ตรงนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ผมน่าจะได้หนุนความหนาอยู่นะของตัวเดิม เดี๋ยวแกะตัวเดิมออกเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นของเก่านะครับ ของใหม่มันมีความหนาอยู่แล้วเดี๋ยวผมใช้ตีนตุ๊กแกแบบบางนะครับ โอเคติดกาวไปแล้วนะครับตีนตุ๊กแก ก็ติดหูฟังเข้าไปนะครับ ก็ด้านขวานะครับขวาก็ถอดนวมออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไมค์เรามาติดตั้งอีกทีนะครับด้านซ้าย แกะตีนตุ๊กแกอันเก่าออกก่อนนะ แล้วก็ติดตีนตุ๊กแกอันใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดหูฟังเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่เก็บสายนะครับ แต่ก่อนจะไล่เก็บสายเดี๋ยวติดไมโครโฟนก่อนดีกว่า จะได้เก็บสายทีเดียว เดี๋ยวผมขอดูไมโครโฟนก่อนนะว่ามันมีการรับเสียงในแบบไหนนะครับ อ๋อ รับเสียงด้านเดียวนะครับ ด้านนี้ไม่ใช่ไมค์นะ ด้านนี้จะเป็นไมค์ก็ต้องหันไมค์เข้าปากตัวเองนะครับ ถ้าหันออกข้างนอกก็จะมีแต่เสียงลม เดี๋ยวผมใส่ฟองน้ำทีหลังก่อน เดี๋ยวเราไม่รู้ทางนะ ไม่รู้ทิศทาง ในส่วนของไมค์ก็จะมีตีนตุ๊กแกตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ ต้องแกะติดนะครับ โอเค ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บสายไฟนะครับทีนี้ ติดนวมคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอติดข้างขวาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างซ้ายจะได้ไล่สายให้ไปโผล่กับตัวรับสัญญาณนะครับ มาข้างซ้ายครับทีนี้ เหมือนเดิมนะครับ ผมได้ตัดตัวนี้เพื่อที่จะให้สายมันลอดออกมาได้นะครับ ผมก็ออกทางทางเดิมนี่แหละ โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปนะครับ อ๋อ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวิธีถอด วิธีถอดนี้ต้องดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ดันลงมาแล้วก็สไลด์ขึ้นไป วิธีใส่ก็ดันลงมา แก๊ก ไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่กดตัวนี้ก็คือดันไม่หลุด แล้วก็เสียบหูฟังเข้าไปคืนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดใหม่นะครับ กดค้างนะครับ โอเค ไมค์นี้ก็ดัดด้านที่ไม่รูไว้นะครับ เพื่อที่จะหันเข้ามาใส่ปากตัวเองนะครับ เดี๋ยวใส่ฟองน้ำคืนก่อนนะ มาดูในส่วนของการอินเตอร์คอมนะครับ ลองใช้กันสองหมวกนะ ได้ยินไหม เขาจะเดินไปในซอยทำไม
เอ้าบอกให้ย่างไปว่าแม่นบอก
เออ เดินไปไกลๆเลยไป พูดไปเลย นับไปด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
สิบแปดเก้ายี่สิบ
ได้ยินอยู่ เดินไปจนสุดนู่น สุดคอนกรีตเลยไป ว่ามันไกลได้แค่ไหน นับไปด้วย
เออ
เออ นับไป นับไป ถ่ายวิดีโออยู่นี่
ขาวนอนอยู่
นับไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ได้ยินได้ยิน ได้ยิน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ไปอีก
ห้ายี่สิบหก
มันยังชัดอยู่เลย ไปอีก เห็นไหมฮิรุน ได้ยินไหมนับนับนับ
ได้ยิน
นับ
เธอก็บอกเนี่ยแหละไหมล่ะ
เออนับไปฉันจะฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ได้ยินได้ยิน ได้ยิน เริ่มขาดหายแล้วกลับมากลับมา ประมาณ ห้าสิบกว่าเมตรหกสิบเมตรได้อยู่นะสองเสาไฟฟ้า นู่นนะครับ อันนี้เสาไฟฟ้าที่หนึ่งนะแล้วก็เสาไฟฟ้าที่สอง ก็ห้าสิบกว่าเมตรหกสิบเมตรได้อยู่นะความห่าง ชัดไหมได้ยินชัดไหม เออก็ได้ยินชัดอยู่นะ สรุปการใช้งานนะครับการอินเตอร์คอมก็ได้ประมาณห้าสิบเมตรนะครับตามสเปคนะครับ ปุ่มก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะ วิธีการเปิดก็คือกดปุ่มตัว G ใหญ่ๆนี่ครับค้างไว้ประมาณสามวินะครับ อ่าพอเครื่องติดแล้วนะครับ อันนี้คือการค้นหาบลูทูธนะ เครื่องนี้ผมเชื่อมโทรศัพท์แล้วแต่เครื่องนี้ผมยังไม่เชื่อมนะ เราวิธีการ อินเตอร์คอมนะครับ กดปุ่มตัว M ค้างไว้ประมาณสามวินะครับ หนึ่ง สอง สาม มันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็กดเหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม มันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ แต่มันยังไม่เชื่อมต่อนะต้องกด double click สองครั้งนะครับเครื่องไหนก็ได้นะครับเครื่องไหนเครื่องหนึ่งกดหนึ่ง สอง แล้วมันก็จะกระพริบเร็วนะครับ อ่าพอมันหากันเจอเดี๋ยวมันก็จะกระพริบช้าเป็นสีเขียวช้าๆนะครับ อ่า นี่คือมันเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ ส่วนการเปลี่ยนเพลงนะครับกด เพลงถัดไปคือกดบวกครั้งหนึ่งนะครับเพลงก่อนหน้าคือกดลบครั้งหนึ่ง ส่วนการเพิ่มลดเสียงก็คือกดลดเสียงก็คือกดลบค้างไว้นะครับเพิ่มเสียงก็คือกดบวกค้างไว้ คือซึ่งข้อนี้มันไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่ามันได้ระดับเสียงที่เราไม่ต้องการนะ ซึ่งถ้าจะเทียบกับตัวเก่านะตัวเก่ามันมันง่ายกว่านะครับ ถ้าจะลดเสียงก็คือกดครั้งหนึ่งเพิ่มเสียงก็คือกดดันขึ้นไปครั้งหนึ่ง เปลี่ยนเพลงตัวเก่าก็คือกดลงไปแล้วก็ ดันขึ้นเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้าคือกดลงไปแล้วก็ดันลงเพลงเพลงก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ทำ ในส่วนเรื่องการปรับเสียงได้ดีกว่านะครับ แต่ก็วิธีแก้ก็คือกดเพิ่มเสียงลดเสียงในโทรศัพท์เอานะครับถ้าจะฟังเพลง ก็การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับสองตัวนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คู่นี้นะครับ เพราะว่าใช้ส่วนลดนู่นนู่นนี่นั่นไปนะได้ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ก็ตกตัวละห้าร้อยห้าสิบนะครับถ้าซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ส่วนของลิงก์สินค้านะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ถ้าซื้อในช่วงที่มีโค้ดลดก็จะคุ้มนะครับ ซื้อทั้งดีก็ซื้อสองตัวเลยนะครับเอาไว้คุยกันกับคนคนซ้อนนะ ก็ ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์ฟัง map Google Map แผนที่นะครับ แล้วก็เอาไว้อินเตอร์คอมคุยกันคนขับคนซ้อน หรือแม้กระทั่งขี่กันคนละคันนะครับ ในระยะประมาณห้าไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะ เหมือนว่าขี่รถไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีครับ ขี่ขี่เล่นขี่เที่ยวกันก็คุยกันได้นะครับ ก็จบคลิปการแกะกล่องตัว GEARELEC C ทู นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ